พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิกาญจนบารมีจัดหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสมาบริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมให้กับชาวจังหวัดสมุทรสาครโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นเวลาสามวันคือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ณ วัดหลักศรีราชสโมสร วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ณ เทศบาลเมืองกระทุ่มแบน และวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ วัดป้อมวิเชียรโชติการามพระอารามหลวงตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา โดยในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จุดคัดกรองศาลาอเนกประสงค์เทศบาลเมืองกระทุ่มแบน ได้มีประชาชนเข้ารับการตรวจคัดกรองกันเป็นจำนวนมาก โดยมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร แพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลกระทุ่มแบน เจ้าหน้าที่รพสตในเขตอำเภอกระทุ่มแบนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกระทุ่มแบนมาช่วยอำนวยความสะดวกและคัดกรองประชาชน พร้อมกันนี้ค่ะ นายอภิชาติโพธนอม รองนายกอบจสมุทรสาคร และนายนิวัฒน์ขวัญบุญ นายกเทศบาลเมืองกระทุ่มแบน ได้มาช่วยดูแลและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมกันปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับประชาชนที่มารับบริการนั้นตามเป้าหมายคือประชาชนตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงที่มารับบริการ โดยจะต้องมีการลงทะเบียนโดยการใช้บัตรประจำตัวประชาชนจากนั้นจึงเข้าสู่การซักถามประวัติ น้ำหนัก ส่วนสูง ความดัน ช่วงเวลาการมีประจำเดือน การออกกำลังกาย การรับประทานอาหาร รวมไปถึงปัจจัยอื่นที่มีความเสี่ยง เช่น ประวัติของบุคคลในครอบครัวที่เคยเป็นมะเร็งเป็นต้น จากนั้นจึงเป็นจุดที่มีการสอนการคลำหามะเร็งเต้านมด้วยตนเอง การชมนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับสาเหตุ การคัดกรอง การรักษามะเร็งเต้านมการตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนขึ้นรถที่จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคัดกรองเบื้องต้นด้วยการคลำหรือการใช้เครื่องตรวจ ซึ่งจะต้องดูความเสี่ยงดูช่วงอายุ หากพบความเสี่ยงพบก้อนหรือสิ่งผิดปกติ จะถูกส่งต่อไปตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมหรือว่าแมมโมแกรม และหากพบก้อนหรือมีความเสี่ยงสูง จะส่งเข้าสู่การวินิจฉัยและการรักษาต่อไปค่ะโดยข้อมูลจากการตรวจวันแรกที่อำเภอบ้านแพ้ว ณ วัดหลักศรีราชสโมสรนั้น มีผู้เข้ารับการคัดกรอง สี่ร้อยสี่สิบแปด ราย พบก้อนสงสัย สิบสอง ราย พบความเสี่ยง สามสิบหก ราย และเสี่ยงมาก มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้สูงถึง ห้า ราย ซึ่งมะเร็งเต้านมนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งชายและหญิง แต่หญิงจะเสี่ยงสูงกว่า หนึ่งร้อย เท่า และเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งที่พบมากและเสียชีวิตสูงด้วยโดยทางเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลได้ขอให้ผู้หญิงต้องตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติ เพราะหากเจอในระยะเริ่มต้น เจอตอนที่เป็นก้อนเล็กๆ ยังมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ หากปล่อยทิ้งไว้เชื้อมะเร็งกระจาย การรักษายิ่งยาก อาจต้องตัดเต้านมทิ้ง หรือหากช้าอาจเสียชีวิต ดังนั้นมะเร็งทุกชนิดรู้ก่อนรักษาก่อนโอกาสหายก็มีสูงค่ะ ซึ่งการคัดกรองโดยมูลนิธิกาญจนบารมีกับหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระเมตตากับประชาชน ที่ให้รถคัดกรองเคลื่อนที่เดินทางไปบริการทั่วประเทศ ซึ่งการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยทั่วไปนั้นยังต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่การเข้ารับการคัดกรองด้วยรถเคลื่อนที่ของมูลนิธิกาญจนบารมี นับว่าช่วยอำนวยความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน อีกทั้งเพื่อช่วยให้หญิงไทยลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมในระยะลุกลาม ซึ่งภายในขบวนรถหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นั้น ประกอบด้วยรถสี่คัน ได้แก่รถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ระบบสามมิติ รถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ระบบสองมิติ รถนิทรรศการโรคมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ และรถตรวจมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ ที่สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และรถจำหน่ายกระแสไฟฟ้าของ พี อี เอ เพื่อค้นหาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก เข้าสู่การรักษา อันจะส่งผลต่อการลดอัตราการเสียชีวิตของมะเร็งเต้านมของสตรีไทยค่ะสำหรับใครที่ต้องการเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเบื้องต้นก็ยังเหลือการให้บริการอีกหนึ่งวัน คือวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ วัดป้อมวิเชียรโชติการามพระอารามหลวง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ